เจ้าค่ะ งบน้อย
โยม หลวงพ่อมาถูกงานเนาะ
ถูกงานเจ้าค่ะ
เอาแล้วกู
ก่อนเคยเหม็น
ผดใหม่มาตายหลายวันนี้
เห็นเห็น อ๋อ อาฮิ อาฮิ อ๋ออาฮิ อาฮิ
ที่พ่อที่แม่นี่บอย
อยู่แล้ว
ไม่ไม่ซื้อมัตตดานเกียรติ
มาแล้วครับพ่อนาค
เป็นผู้ชายส่งโจรแต่มาปนจริงจังบ่ได้ปนตังไอ้มาปนใจ
อโยม
ดอกดี
เจ้าค่ะหลวงพ่อ
อาตกลงมีญาติพี่น้องเป็นกะหรี่เนี่ยนิยม
ไม่มีเจ้าค่ะ
มาจะแถวไหนอีก
ผมสีทองเลยเจ้าคุณ
เพื่อนนาคเจ้าค่ะ
อ่ะคนนั้นนี่คนถือหมอนหรือถือหมอทาดนั่น
เพื่อนครับ
หมอน
คนถือหมอน
เพื่อนเพื่อน
งานบวชได้ไปถือหมอทาส
มันได้หมดที่อยู่เท่าใด
เธอจะให้กูหวานขอตอกซะ
ใจของนาง
เอานาเขาไม่ให้เต้น
น่าเคยไปแห่มาบ่อย
ให้เขาเต็นจังหวัดเธอเดี๋ยวเขาโหวตแล้ว
ไม่ได้
ก็ยังหมดที่อยู่เท่าใด
อันนี้นี่พี่เธอเหรอเนี่ย
โอ้ยหน้ากูเตี้ยนใหญ่จงใจจีโดน
ททำไมลูกฉันถึงเป็น
โดนโดนเจ้าที่
สาวอันนี้สั้นสั้นมาดู
หลวงพ่อมันได้แม่มันมา
โอ้เจ้าพ่อพอผัวมึงตาย ได้ลูก
มันไม่มีมันมันไม่หาไม่หาโชคมงคลเลยเลย
วาสนาวาสนาไม่ไปหา
ครับ หาโชคดีกว่าครับ
โอ้ยโชคที่ดีก็โชคก็ดีวาสนาก็ดีไม่หาคนรู้จักไอเอมหาหินนี่
โอ้คู่แข่งลูกเป็ดมาหาหอย
หาหิน กูไม่ต้องหากูมีหวยแล้ว
ดวงฟ้า
อ่าคนถือหมอทาน
ครับ
แม่
ว่ายังไง
มึงแต่งตัวคือสมัย
หน้าขอหน้าขอร้องรถแห่เองได้ไหมครับ
ไม่ได้ แต่งตัวคือเจ๊กุ๊บปากใหญ่ๆ
โอ้ยโอ้ยโอ้
เอาเป็นไร เป็นไรพ่อนาค
ย โอ้ยเหยียบเท้าพระ เออ
โอ้เหยียบขานาค
เหยียบเท้านาค
อะไร
มันเจ็บ
อะไร
เหยียบเท้า
เท้าใคร
เท้านาค
เหยียบตีนนาคกูก็ไปเหยียบแม่น้ำโขงนู่นเด้
เหยียบขานาค
ไหน
เนี่ยขานาค
ขาหน้า
ก็เนี่ยนาค
หน้า
ใช่
เนี่ย
เนี่ยนาค
นี่เดนาค
โอ้โหเดินไม่ดูตาม้าตาอีโปง
เอ้าก็ไม่ใช่เลยในในในคลองเราจะได้มีอีโป่ง
เอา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 ไป
อย่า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 ก้มนะ ปลายคางร่วง
โอ้โห
อ่ะ เหมือนเหมือนอะไร
โอ้ย
เหมือนหนังกาตูน มึงก็พากูเล่นไปพรเลย กูก็ได้ยินอะไรกูก็เล่นไป
พระเป็นพระเป็นพระ
อ่ะ ขาดอะไรอีกโยม
นิมนต์นั่งเจ้าค่ะหลวงพ่อ
อ่าตอนตอนตอนนี้ใบสีก็เอามาแล้วมัน
จ้า
มันหาซื้อของแท้ไม่ทันเพราะว่ามันเพิ่งเปิดงาน
จ้าถ้าอย่างนั้นก็นิมนต์หลวงพ่อตั้งนะโมแล้วก็สักเคให้ด้วยกันแล้วกันเจ้าค่ะ
เหมือนงานที่ลงแต่กูคนเดียว
นักเลยงานนี่
เดี๋ยวหลวงพ่อจะตั้งนะโมให้
จ้า
อันนั้นแม่หมอเนาะอ่ะโอเค
จ้า
นะโมตัสสะภะ
เขาไม่ใจแต่มนหลุด นัก หลวงพ่อบ้านไหนตะปัดตีหัว
อะไรครับหลวงพ่อ
เลยจะหัวแตกไปจะบวช
หน้าหัวแตกยังไม่ได้บวชเลยหลวงพ่อ
หลวงพ่อผมผมเป็นไรครับหลวงพ่อ
เป็นไร
ของขึ้นครับ
ของคืน
อุสักมาเต็มหลังเลย
แน่
จริงๆของขึ้นครับ
ของคืน พอเจอปอกลงยัง คืนคืนไม่รู้แค่ไหนเอาทำ
ไม่ ไม่ขึ้นแล้วครับ
ละละเลยนี่
ละแล้วครับ
แม่มึงทำคืนหลวงพ่อสูงเนาะ มึงจำได้ไหมล่ะก็สระบุรีเขาเขาสวดพานยักษ์หรือก็เนี่ย
ทำไมครับ